สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับ เอ่อ เหนื่อยแป๊บนึง สวัสดีทุกคน วันนี้ออกมาซ้อมครับ แต่ว่า ซ้อมเสร็จไปแล้วนะ คือหาที่ซ้อม ข้างนอก Skylane นะครับ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก เอาจริงการปั่นข้างนอกอ่ะ มันก็ฝุ่นเหมือนกันแหละ นะ ใน กรุงเทพนะครับ พออากาศหนาวมันเริ่ม หนาวความเย็นมันน้อยลงอ่ะ ฝุ่นมันก็มาละ แต่ว่าไอ้ที่ Skylane อ่ะฝุ่นมันหนักคือแบบ เอ่อมีวันที่ผมจะเข้าไปปั่นใน Skylane แล้วแบบว่ามันได้กลิ่น แบบกลิ่นไหม้อะครับ เออ คนที่ อยู่หรือว่าผ่านพื้นที่ฝุ่นที่มัน หนักๆอะน่าจะพอเดาออกอะแบบหายใจเข้าไปแล้วมันได้กลิ่นไหม้อะ ผมก็เลยแบบ ไม่ไม่ปั่นใน Skylane นะครับ วันนี้ก็เลยออกมา หาที่ซ้อมที่อื่น ก็มาแถว เรียกว่าอะไรร่มเกล้าตัดใหม่นะ คือโอเคว่าไอ้ฝุ่นเนี่ยมันก็ มีมีเยอะเหมือนกันแหละ แต่คือแบบ อ่าหายใจแล้วไม่ได้กลิ่น ไม่ได้กลิ่นฝุ่นนะครับ มันก็ยังโอเคนะ ก็วันนี้ซ้อมแบบ ทำเซตนะครับ เอ่อประมาณหกนาที คือมันจะมีขึ้นสะพานขึ้นอะไรอย่างงี้นะ การคุมวัตต์มันก็จะยากหน่อย แต่ว่า ก็ถือว่าเหมือนได้ ซ้อมขึ้นเนินเจอแรงต้านนะครับ แล้วก็ให้ power มันจริงๆ อยากจะให้เฉลี่ย power มันได้แบบ สองร้อยแปดสิบ ขึ้นไป แต่ว่า จังหวะไอ้ที่ มันลงสะพานเนี่ย มันก็เอ่อวัตต์ตกอยู่แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่ายันให้มัน ไม่ต่ำกว่า สัก สองร้อยเจ็ดสิบ นะ แต่ว่า พอ สองเซต สุดท้ายก็ไม่ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะครับ อันนี้ผมที่ผมถ่ายคลิปตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้เช็คค่า normalize power นะ แต่ก็โอเค ถือว่าได้หาที่ซ้อมใหม่ๆ ซ้อมขึ้นสะพานมั่งแบบเวลาเรา ไปแข่งอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็เจอเนินเจออะไรใช่ไหมล่ะ เออ ก็จินตนาการไปหน่อยนะครับว่าเหมือน ระเบิดขึ้นเนินนะ โอเค ตอนนี้รถเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวปั่นก่อน อ่าก็จะแนะนำเรื่องการซ้อม แบบนี้อีกนิดนึงนะ ก็คือว่าถ้าเราจะเอาเฉลี่ย power เป็นหลักอะครับ ในพื้นที่ที่ซ้อมที่มันแบบ มีขึ้นสะพานขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะ มันก็ ค่อนข้างที่จะคุม power ยาก นะครับ คือโอเคเรามีเป้า ไว้ก็ได้ว่าอยากจะให้เฉลี่ย power มันออกมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่า เอ่อถ้ามันตกเพราะว่าช่วงที่ขาลงสะพานนะ ยังไงวัตต์ก็ตกอยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมาก แต่อย่างน้อยเนี่ย สมมุติว่า เอ่อเรารู้อยู่แล้วว่าการปั่น power สูงๆของเราอ่ะ มันจะอยู่ในโซนหัวใจที่มันอาจจะเป็น threshold หรือว่า โซน วี โอ ทู max อะไรอย่างนั้นนะครับ คือถ้าหัวใจเรามันค้างเติ่งอยู่ในช่วงโซนนั้นอยู่แล้วเนี่ย ก็ถือว่า เอ่อซ้อมได้ ในช่วง power สูงๆนั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าใครสามารถที่จะแบบ ช่วงขาลงแล้วปั่น ปั่นคงคง power ให้คงที่ได้ก็ถือว่าดีนะ หรือไม่งั้นเราก็อาจจะต้อง ลด เอ่อเป้าของเราลงมานะครับ อย่างผมเนี่ย สมมุติว่าผมไปตั้ง เฉลี่ยให้มันได้สักสองร้อยแปดสิบเนี่ยมันอาจจะยากไปหน่อย พอมันเจอช่วง ลงสะพานยาวๆ มันก็เอ่อเติมยากนะครับ ถ้าปรับลงมาให้เป็นสัก สองร้อยหกสิบหรือสองร้อยห้าสิบกว่าอะไรก็อาจจะแบบ ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือซะว่าเอ่อ ได้ขึ้นขึ้นลงลงสะพานนะ ได้ระเบิดขาตัวเองตอนขาขึ้นนะครับ มันจะได้เวลาที่แบบ ขาเราหมดแล้วเนี่ยแหละ แล้วเราต้องฝืนขึ้น นั่นแหละครับ คือการฝึก นะฮะ แต่ก็โอเค อย่าไปฝืนมากจนแบบ ถ้ามันรู้สึกว่าตะคริวจะมาอะไรอย่างนี้ก็ดูดีๆ เติม เติมอาหารเติมน้ำครับก็ต้องพกจงพกเจล น้ำก็ เติมเกลือแร่หรืออาจจะเป็น ผงคาร์บอะไรแบบนั้นนะครับ
หรือถ้าอยากเติมความสดชื่น ลองโซดาสิงห์เย็นๆสักขวดตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลยนะครับ โซดาสิงห์ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
นี่เข้ามาซอยพัฒนาการนะครับ ที่มันจะไปทะลุ อ่อนนุชได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะแวะ เข้าร้านกาแฟหน่อย ในซอยนี้มันรถเยอะนะ แต่วันนี้ยังเป็นวันทำงานอยู่ไม่ใช่วันหยุดนะครับ มันจะวุ่นวายทีเดียวเลย เอ้ย ไม่อยากจะถือกล้องแล้วจับแฮนด์มือเดียวนะครับในซอยนี้ ซอยนี้มันจะมีคนไม่ชอบจักรยานอยู่ครับชอบล้อเลียน ทำท่าขี่มอไซค์แล้วก็ ทำท่าปั่นจักรยานใส่ครับ อ่าแม่ง ร้านนี้ปิดวันพุธเฮ้ยไม่ใช่ปิดวันพฤหัส อันนี้เปิดนะครับโอ้ย เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย พักกินกาแฟดีกว่า คาปูชิโน่ร้อนครับ